สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึกกับผมทนงขันทองประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะเริ่มต้นรายงานข่าวเช้านี้ด้วยตลาดหุ้นไทยที่โชว์ฟอร์มเกือบรั้งท้ายนะครับในโลกนี้ หลังจากที่มีการตรวจสอบดูผลประกอบการของตลาดหุ้นทั่วโลกซึ่งก็มีการดำเนินงานที่หลากหลายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ โดยรายงานล่าสุด ชี้เห็นว่า ตลาดหุ้นไทยนะครับหรือว่า Set Index เนี่ยมี ผลประกอบการที่ลดลง หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกือบที่จะรั้งท้ายเลยทีเดียว โดยที่ตลาดหุ้นตุรกี ติดลบ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันนะครับ ตลาดหุ้นยุโรปพุ่งสูงขึ้น เนื่องจากธนาคารกลางของยุโรปหรือว่า European Central Bank ได้มีมาตรการผ่อนปรนนโยบายการเงิน รวมทั้งมีการฟื้นตัวของอุตสาหกรรม ใน ยุโรปนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอุตสาหกรรมทางด้านการทหาร ไป ไล่ดูผลประกอบการของตลาดหุ้นต่างๆทั้งหลายทั่วโลกนะครับ ที่มีการจัดอันดับโดย Visual Capitalist นะครับ รายงานออกมา สดๆร้อนๆนะครับ โดยมีการประเมินผลประกอบการของ ตลาดหุ้นณวันที่ สิบสาม พฤษภาคม โดยอิงตามผลตอบแทนของ อี ที เอฟ ที่เน้นในแต่ละประเทศ ตลาดหุ้นของโปแลนด์นะครับ ให้ ผลประกอบการที่ดีที่สุด สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นปี <coughs> มาถึง กลางเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ รองลงมาก็คือออสเตรีย สามสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ กรีซ สามสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สเปน สามสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ชิลี สามสิบเปอร์เซ็นต์ โคลอมเบีย ยี่สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อิตาลี ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เยอรมนี ยี่สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ กลุ่มประเทศนี้เป็นกลุ่มประเทศที่ส่วนใหญ่แล้วอยู่ใน ยุโรปมีเพียงชิลี โคลอมเบียนะครับที่หลุดเข้ามาติดอันดับท็อป สิบ นะครับ แต่หลังจากนั้นก็มี เม็กซิโกนะครับให้ผลตอบแทน ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ บราซิล ยี่สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ฟินแลนด์ ยี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ สวีเดน ยี่สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เซาท์แอฟริกา ยี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ฝรั่งเศส สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนเธอร์แลนด์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นอร์เวย์ สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จีน สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไม่เลวนะครับสำหรับ หุ้นของจีนซึ่ง ก่อนหน้านี้นักวิเคราะห์หลายคนมองว่ามีปัญหานะครับ จากเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงของจีนรวมทั้งจีน ตกเป็นเป้าที่ถูกมาตรการ ภาษีของโดนัลด์ทรัมป์ที่หนักหน่วงที่สุดนะครับแต่ผลประกอบการของตลาดหุ้นจีนที่ผ่านมาก็ยังคงอยู่ในระดับที่ดีมากเหมือนกันนะครับสวิตเซอร์แลนด์นะครับตลาดหุ้นให้ผลประกอบการ สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิงคโปร์ สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เบลเยียม สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เกาหลีใต้ สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คูเวต สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เปรู สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อังกฤษนะครับตลาดหุ้นให้ผลตอบแทน สิบสองจุด สามเปอร์เซ็นต์ อาร์เจนตินา สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ฮ่องกง สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฟิลิปปินส์ สิบสอง จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับในบรรดาประเทศอาเซียนนะครับปรากฏว่าตั้งแต่ต้นปีมาถึงนี้ ฟิลิปปินส์ตลาดหุ้นนะครับให้ ผลตอบแทนดีที่สุด สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยู เอ อี สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เวียดนาม สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแคนาดา เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ญี่ปุ่น เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าญี่ปุ่นจะมีปัญหาหนักนะครับในช่วงที่ผ่านมาขณะนี้ บอนด์ยิลด์หรือว่า อัตราผลตอบแทนของพันธบัตร ของรัฐบาลญี่ปุ่นตอนนี้กำลังพุ่ง แต่ระดับสถิติสูงสุดทำให้นักลงทุนกังวลใจว่าญี่ปุ่นจะ ประสบกับปัญหาล้มละลายทางด้านการเงินหรือเปล่าเพราะว่าหนี้ของรัฐบาลญี่ปุ่นหรือว่าหนี้สาธารณะ อยู่อันดับที่สูงที่สุดในโลก อิสราเอลนะครับแม้ว่าจะตกอยู่ในภาวะ สงครามนะครับ แต่ว่าตลาดหุ้นกลับเติบโต เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะครับ ไอร์แลนด์ โต หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ออสเตรเลีย หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กาตาร์ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไต้หวัน สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อินเดีย สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อินเดียก็มีผลประกอบการที่ค่อนข้างจะผิดหวังนะครับแม้ว่า ไม่ได้เจอ ปัญหาหนักเหมือนกับประเทศอื่นๆ เดนมาร์กนะครับให้ผลตอบแทน หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มาเลเซีย หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นิวซีแลนด์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานะครับให้ผลตอบแทนเพียง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซาอุดิอาระเบียติดลบ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ อินโดนีเซียติดลบ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ ไม่น่าเชื่อนะครับตลาดหุ้นไทย มีผลประกอบการแย่กว่าอินโดนีเซียซะอีกนะครับ ให้ผลตอบแทนติดลบ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งที่อินโดนีเซียมีปัญหาเรื่องเงินทุนเคลื่อนย้ายไหลออกค่าเงินรูเปียของอินโดนีเซียตกต่ำ เป็นประวัติการนับ ตั้งแต่ต้มยำกุ้งนะครับตุรกี ตลาดหุ้นนะครับติดลบ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือ รายงาน ล่าสุดที่ออกมา หุ้นอย่างที่ได้เรียนฟังได้ทราบนะครับ ด้านการป้องกันประเทศของทางด้าน ยุโรปเนี่ยพุ่งสูงขึ้นเนื่องจากว่าสหภาพยุโรปตอนนี้เตรียมการที่จะ เพิ่มงบประมาณใช้จ่ายทางด้านการทหารตามแรงกดดันของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่ขู่ว่า จะลอยแพยุโรปหรือว่าลอยแพนาโต้ถ้าหากว่าไม่เพิ่มงบประมาณใช้จ่ายทางด้านการทหาร จาก สองเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ยุโรปเองมีแผนการนะครับที่จะ ระดมทุน แปดแสนล้านเหรียญนะครับในระยะเวลา ห้า ปีข้างหน้า เพื่อที่จะติดอาวุธนะครับโดยมองว่ารัสเซียเป็นภัยต่อความมั่นคง ของทางด้านยุโรปในขณะที่ยุโรปให้การสนับสนุนยูเครนอย่างเต็มที่ในในการทำสงครามตัวแทนกับทางด้าน รัสเซีย แม้ว่าเศรษฐกิจของยุโรปจะไม่ดีนะครับตัวเลขตลาดหุ้นที่ขึ้นเป็นเพียงอาจจะเป็นภาพเพียงภาพลวงตาเท่านั้นนะครับเพราะว่าผลประกอบการของตลาดหุ้นถ้าจะว่าไปแล้ว กับปัจจัยพื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจเป็นเรื่องที่แยกออกจากกัน ตลาดหุ้นดี ไม่ได้สะท้อนว่าเศรษฐกิจดีนะครับ ผลประกอบการของบริษัทบางรายที่ดีไม่ได้สะท้อนว่าเศรษฐกิจโดยรวม ที่ดีนะครับ เรื่องของ การวัด จี ดี พี นะครับรวมทั้งเรื่องผลประกอบการของตลาดหุ้น ก็คงต้อง มีการศึกษาหรือว่าทบทวน กันใหม่เพราะว่าตลาดหุ้นเองก็เป็นแหล่งที่สร้างความเหลื่อมล้ำ ในเรื่องของรายได้ระหว่างผู้ที่ อยู่ใน ชั้นล่างนะครับของสังคมกับผู้ที่อยู่ใน ระดับบนนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาของ ทุนนิยมทางด้านการเงินก็สร้างความเหลื่อมล้ำใน สังคมซึ่ง ต่อไปนะครับถ้าหากว่าไม่มีการแก้ไขอาจจะก่อให้เกิดปัญหา สังคมหรือว่าปัญหาการเมืองภายในที่รุนแรงก็มีความเป็นไปได้ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจไม่ดีแทนที่ยุโรปนะครับจะหันมา ฟื้นฟูภาคอุตสาหกรรม ฟื้นฟูภาคการผลิตรวมทั้งพยายามนะครับที่จะอยู่ร่วมกันกับรัสเซียโดยสันติเพราะว่ารัสเซียเป็นซัพพลายเออร์ด้านพลังงานราคาถูกให้กับยุโรปตลอดระยะเวลาหลาย สิบปีที่ผ่านมาแต่ยุโรปให้การสนับสนุนยูเครน เพื่อทำสงครามกับทางด้านรัสเซียทำให้ราคาพลังงานสูงขึ้นทำให้อุตสาหกรรมต่างๆทั้งหลายของยุโรป ไม่ได้อยู่ในฐานะที่มีความสามารถในการแข่งขัน อีกต่อไป ทางยุโรปเองพลาดมากในการออกจาก หรือว่าลดความสำคัญของภาคการผลิตลงมีเพียงเยอรมันเท่านั้นที่มีความยังมีความโดดเด่นอยู่แต่ที่เหลือนะครับยุโรปเองเข้าสู่ภาคบริการ ไม่ได้มีความสามารถในการแข่งขันด้านการผลิตนะครับรวมทั้งบริษัท Big Tech อะไรต่างๆทั้งหลาย ตอนนี้ยุโรปก็ไม่มี สหรัฐอเมริกานะครับมีบริษัท Big Tech รวมทั้งจีนอีกด้วยที่แข่งขันกันอย่างเอาเป็นเอาตายณเวลานี้ยุโรปถูกตัดขาดออกจาก เอ ไอ ในขณะที่จีนเองมีการพัฒนาอย่างมากทางด้าน เอ ไอ รวมทั้งรถยนต์ไฟฟ้านะครับแผงโซลาร์เซลล์รถไฟความเร็วสูงนะครับเทคโนโลยีอะไรต่างๆทั้งหลายจีนมีความก้าวหน้ามากแต่ว่ายุโรปถูกปล่อยทิ้ง ให้ล้าหลังเพราะฉะนั้นเองถ้าหากว่าดูผลประกอบการของตลาดหุ้นในปีนี้ที่ยุโรปค่อนข้างที่จะโดดเด่นอาจจะเป็นภาพลวงตาก็มีความเป็นไปได้นะครับไปดูหุ้นของบริษัท Rheinmetall เอ จี ซึ่งเป็นบริษัทด้านการป้องกันประเทศที่ใหญ่ที่สุดของเยอรมนีพุ่งสูงขึ้นเกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นปีนี้นะครับเนื่องจากอานิสงส์ ของรัฐบาล ของทางด้านเยอรมนีนะครับเฟดริก เมอร์สนะครับที่ เน้นนะครับเรื่องการ ป้องกันประเทศหรือว่าเน้นนโยบายกลาโหมต้องการที่จะ เพิ่มนะครับงบประมาณทางด้านการทหารทางสภาของเยอรมนี ก็ได้มีการ ปรับเปลี่ยนกฎหมายนะครับเพื่อเปิดทาง ให้ รัฐบาลสามารถเพิ่มการใช้จ่ายทางด้านการคลัง เพื่อบรรลุเป้าหมายของการเพิ่มการใช้จ่ายทางด้านการทหารเยอรมนีต้องการเป็นรัฐทหารเพิ่มมากขึ้นทุกวัน การใช้จ่ายด้านการป้องกันประเทศทั่วทั้งยุโรปเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น หกร้อยเก้าสิบสาม ล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้งนี้ตามข้อมูลของ Stockholm International Peace Research Institute ไปฟังความเห็นของ Seth กลุ่ม Rich นะครับรองประธานของ Global Guardian นะครับกล่าวว่าผมเชื่อว่าเราจะได้เห็นการเพิ่มขึ้นไป อย่างต่อเนื่องในปีต่อๆไปนะครับยุโรปตระหนักถึง ความจำเป็นในการยืนหยัดด้วยตัวเองไม่พึ่งพาสหรัฐมากเกินไป ในด้านกลาโหมแต่ว่าการเพิ่ม งบประมาณทางด้านกลาโหม ของทางด้านยุโรปแล้วก็คงต้องไป ใช้เม็ดเงินนั้นซื้ออาวุธ จากบริษัทผู้ผลิตอาวุธของสหรัฐเป็นหลักนะครับเนื่องจากว่าบริษัทผู้ผลิตอาวุธของทางด้านยุโรปไม่ยังไม่ได้มีเทคโนโลยีหรือว่ามีความเชี่ยวชาญ มากพอผู้ที่จะได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับในความตึงเครียดของสงครามระหว่าง รัสเซียกับยูเครนในเวลานี้คือบริษัทผู้ค้าอาวุธของสหรัฐนั่นเองจนถึงบัดนี้ ทาง สหรัฐอเมริกาก็ยังคงเดินหน้าให้การสนับสนุนยูเครน ในด้านอาวุธยุทโธปกรณ์รวมทั้งข้อมูล ข่าวสารข่าวกรองทางด้านการรบต่อไปแม้ว่าจะมีการเจรจานะครับมีความพยายามที่จะเจรจาเพื่อที่เพื่อที่จะยุติสงครามก็ตามยุโรปเองก็ให้การสนับสนุนยูเครนอย่างเต็มที่การให้การสนับสนุนยูเครน ถ้าหากว่ายังคงดำเนินต่อไปก็ยิ่งจะทำให้ฐานะการคลัง รวมทั้งเรื่อง ของอุตสาหกรรม ทางด้านการทหารของยุโรปมีปัญหานะครับเนื่องจากว่าบริจาคอาวุธไปให้ยูเครนนะครับตัวเองก็จะมีไม่พอใช้นะครับถ้าหากว่าต้องเกิดสงครามจริงๆส่วนสหรัฐอเมริกายังคงขายอาวุธนะครับอย่างเพลินมือเลยทีเดียว ให้กับยูเครนสำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดลงพอดีติดตามรายการนี้ได้ ทุกวันรวมทั้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ